ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่เคารพรักฮักแพงนะครับ มื้อนี้นะครับ สิพาพี่น้องมาเบิ่งนะครับ สวนไผ่นะครับ ผมปลูกไผ่ไว้นะครับ 10 กว่าต้นนี่แหละครับ นี่ไผ่มันออกหน่อแล้วครับพี่น้อง มาเบิ่งครับ ไผ่ออกหน่อ มาเบิ่งเลยครับ หน่อไผ่ครับ ไผ่ซางหม่นนะครับ ของผมครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งครับพี่น้องครับ มา นี่ครับพี่น้องครับ ไผ่ซางหม่นนะครับ ออกหน่อ หน่อบักใหญ่เลยครับพี่น้อง โผล่ดินขึ้นมาแล้ว สุดยอดเลยครับ โอ้ย ติดแล้วครับ ติดแล้ว ฝนตกมา ไฟอยู่บ้านสองมื้อนะครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับ บ่ได้อยู่บ้านสองมื้อนะครับ ไปงานนะครับ งานไลฟ์สดสตรีมนะครับ ผาแดงไอคำ คำผลมิตรนะครับ หมอลำอินเตอร์คำผลมิตรมานะครับพี่น้อง หน่อนี่จากตะกี้นี่สูงแค่ส่ำนี้ครับนี่ ตอนก่อนผมสิออกบ้าน ก่อนผมสิบ่อยู่ หน่อก็สูงแค่ประมาณนี้ครับ นี่ วันนี้สูงพี้แล้วครับ สุดยอดเลย ติดเลยครับ สุดยอด นี่แหละครับ ไผ่ซางหม่นนะครับพี่น้อง นี่ไผ่นะครับ ไผ่กิมซุง ไผ่กินหน่อครับ ไผ่กินหน่อนะครับ ไผ่กิมซุงนะครับ มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หัว ไผ่ฮวกครับ สิออกอยู่ ไผ่ฮวก พุทรา นะครับ เตรียมข้าวไว้ หลายครับ ตะไคร้ ข่าครับ ข่าสิเอามาปลูกอยู่ ท่านได้มีเวลานะครับ ช่วงพักฤดูกาลเดี๋ยวสิเฮ็ดอยู่ครับ ช่วงพักฤดูกาลของหมอลำคำผลมิตรนะครับ วงที่ผมอยู่นะครับพี่น้อง ส่วนนี้นะครับส่วนนี้คือไผ่ เก้าดาวนะครับไผ่เก้าดาว นะครับเอามานำ พระเอกจุ้ยนะครับ2ต้นนะครับ ไผ่เก้าดาวนี่นอนะครับนอตะกี้ว่าท่านได้โผล่ขึ้นมาวันนี้โผล่ขึ้นมาสูงบักคักเลยครับนี่ครับ นอนี่ โอ้ยสุดยอดสุดยอดครับ มา นี่นะสินอแตกเลย นะครับเกียร์เสียก เลย ครับพี่น้องเกียร์เสียกแล้ว ครับนี่ ครับโอ้ กำลังแตกแขนงครับพี่น้อง ไผ่ผมครับนี่ครับ ไผ่เก้าดาวนะครับพี่น้อง ครับไผ่เก้าดาวมี2ต้นแต่ส่วน ไผ่ซางหม่นนี่สิมีอยู่12ครับ มี1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12นะครับ12 ต้นนะครับพี่น้อง นี่ครับโอ้ สวยครับฝนตกมาก ใจร้ายที่ฝนตกใส่นะครับพี่น้อง ดีๆเจียวเจียวครับพี่น้องนี่หัวตะลงนะครับเลย2-3 มือนี่ครับ มีฝนตกใส่นะครับ เจียวเลยครับเจียวเลยครับ สวยเลยครับ ว่าสิออกไปเบิ้งของพระเอกจุ๋ยอยู่ แต่ท่านได้ไป นี่ก็ โอ้ สวยครับสวยครับ ไปเฟียงปลูกไว้ พอให้มีความชื้นนะครับพี่น้อง นี่ครับอีกนอ โอ้ นอสุดยอดเลยครับตะกี้กับซ้ำนี่นึงนี่ ตะกี้กับซ้ำนี่นึงวันนี้อันนี้สูงขึ้นมาโอ้สุดยอดเลยครับ พี่น้อง ไผ่ ผมก็ ปลูก ไว้นะครับพี่น้องไผ่ที่ ดีผมก็มักเกื้อนะผมก็เบิ่งคลิปตาม YouTube ตามนี้หยังนี่แหละครับพี่น้อง มาปลูกมาใส่วิธีปลูกเบิ่ง เฮ็ดนั่นใส่ปุ๋ยนั่นใส่ปุ๋ยนี่บัดนี้ผมว่าสิเอาปุ๋ยไร่เทพนี่ ปุ๋ยไร่เทพมาใส่เบิ่งอยู่ นะครับ ผมมีอยู่นะครับปุ๋ยไร่เทพ แม่นปุ๋ยเราก็เป็นอาหารเสริมเป็นอาหารเสริมอาหารเสริมของพืชนะครับ ไร่เทพนะครับ เสียมาฉีด ไผ่อยู่ครับ นี่ครับประมาณ12ต้นนะครับไผ่ซางหม่นของผม ส่วนไผ่อัน เก้าดาวนี่มีสองต้น แล้วก็ไผ่อันนี้นี่แม่ผมเป็นผู้เอามาปลูกครับ ไผ่กิมซุงนี่ ไผ่กิมซุงกินหน่อครับผมมีอยู่ประมาณห้าต้นห้ากอ ครับใหญ่แล้ว เดี๋ยวสิได้มาสางกอมัน ดูแลดีๆนะครับ เดี๋ยวถ้าใหญ่แล้วถ้าสางกอวิธีสางกอเดี๋ยวผมสิมาสางให้เบิ่งนะครับพี่น้องผมก็เบิ่งใน YouTube มาคือกัน ผมก็สิ ฝากไว้ส่ำนี้กันแล้วกันนะครับคลิปนี้ครับบรรยากาศกำลังครึมๆฟ้าครึมฝนนะครับพี่น้องอีฝนตกมาอีกโอ้ยก็สิดีจังหน่อยนะครับเดี๋ยวช่วง มันใหญ่แล้วเดี๋ยวช่วงสางกอผมสิมาให้เบิ่งนะครับวิธีสางกอ นะครับ เป็นวิธีของผมนะครับที่ผมเบิ่งมาในช่อง YouTube นี่แหละครับ เบิ่งติดตามค้นหาเบิ่งใน YouTube แหละครับว่าเพิ่นเฮ็ดจังไดเฮ็ดจังไดนะครับพี่น้อง ผมขอฝากไว้ก็แล้วกันนะครับคลิปนี้ขอติดตามฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคนผู้น้อย Channel ของผมนะครับผมหนุ่มติ๊กณัฐพลคนผู้น้อยนะครับหมอลำคำผุนรวมมิตร ครับผม อยู่กับวงหมอลำคำผุนรวมมิตรขอฝากไว้ก็แล้วกันนะครับพี่น้องขอบคุณครับ